กำลังจะลงไปลูก
ไม่ลงหรอกไม่เป็นไม่ลงไป
หนูจะรีบไปไหนล่ะลูกหื ทำไมหนูไม่ลงไปกับพี่โยเมื่อกี้หื
ไม่หรอกว่ารองเท้าผู้ใหญ่
มาตามผู้ใหญ่ก็มาตามแม่ เห็นถ้ำไหมหนูเห็นถ้ำ
แม่หนูแดดร้อนนะแม่
วิวลังกา นี่แหละจะไปแล้วมันมีทางลงทางนี้อยู่
ไหนแม่ ไหน ไหน
ไม่เห็นยังไม่ลงลูกให้แม่เห็นก่อน
เห็นแล้วสองทาง
ให้แม่เห็นก่อนนะ ชมวิวแดนสวรรค์ ระวังหินร่วงอันตราย โต้มา ไปอยู่ข้างหน้าแม่ อยู่ข้างหน้าเดินไปตามทาง เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ผาเทพนิมิต
มาแม่บอกมา ว่าไหน
เออไปเนี่ยแหละ แม่ก็ไม่รู้แม่ก็ไม่รู้เราก็มาด้วยกัน
ไหน
ห่วย
แม่จะเหลือต้น
เอา
ต้นเหรอ
มาไกลขนาดนี้แล้วยังมาตลกไอ้ต้นอีกโอ้ยอยากหัวน้องออโต้เนาะ ตลกไอ้ต้นอีหยังเนาะ
มันมันโยนนั้น
โยนอะไรอีกเดี๋ยวก็เล่นน้ำกันเดี๋ยวก็ให้
อะไรกัน
งามบ่จ้าพี่น้อง
ไม่ไหว อันนั้นเหรอ ไหน
ขออภัยในเด้อจ้าถ้าเว้าทั้งเว้านำลูกทั้งเว้านำเพื่อนๆเนาะจ้าเนาะ ก็สิเป็นหน้าผาหินแบบนี้ล่ะจ้า เป็นหน้าผาหินนะคะ เออจะหล่นจะกร่อนลงเอ่อทุกปีนะคะเราต้องระวังนะคะ สะพานผา สวรรค์สยอง อย่านะลูกอย่าปีนนะ
เกลียดแม่
ไปอุ้ยทำไมสวยจัง
เกลียด
ไปไปไป
เบื่อแม่
เดินไปเดี๋ยวก็เห็นทางลง